สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับอ้อนนะคะ วันนี้ค่ะอ้อนก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่อ้อนไปตรวจภายในมา อ้อนเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ก็คงจะกลัวการตรวจภายในใช่ไหม แต่จริงๆแล้วการตรวจภายในนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเลยนะ เดี๋ยวอ้อนจะมาเล่ากันดีกว่าว่าทำไมอ้อนต้องไปตรวจภายในนะคะ อย่างแรกก็คือประจำเดือนของอ้อนอะมันมาผิดปกติใช่ไหม มันมาประมาณ 14 วันนะคะ อ้อนก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมประจำเดือนของอ้อนน่ะถึงมานานขนาดนี้นะคะ อ้อนก็เลยแบบว่าไปปรึกษาเภสัชใช่ไหมกะจะไปซื้อยากินเดี๋ยวก็หาย แต่ประมาณว่าพอไปหาเภสัชเนี่ย เภสัชเขาก็แนะนำบอกว่า เนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยอายุประมาณนี้นะคะ ควรจะไปตรวจภายในนะ และอีกอย่างประจำเดือนเราอ่ะมันมา 14 วันมันยังไม่หายอะไรอย่างเงี้ย ค่ะหลังจากที่เภสัชแนะนำนะว่าอ้อนต้องไปตรวจภายในใช่ไหมอ้อนก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อหาว่าเอ๊ะมีคลินิกไหนบ้างนะที่รับตรวจภายในอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปเจอคลินิกนึงค่ะที่เป็นของผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าบริการดีนะคะแล้วก็สะอาดอะไรเนี้ยอ้อนก็อ่านคอมเมนต์ละโอเคเต็มที่อ้อนก็ นัดคิวนะคะ เพื่อจะไปตรวจภายในนะคะ หลังจากนั้นอ้อนก็นัดคิวใช่ไหมพอไปถึงนะคะก็ เหมือนว่าก็จะมีพยาบาลเขาวัดความดันชั่งน้ำหนัก แล้วก็วัดส่วนสูงปกตินะคะ หลังจากนั้นก็เจอคุณหมอ คุณหมอน่ารักมากนะคะ คลินิกอยากบอกว่าคุณหมอน่ารักมาก เป็นผู้หญิงนะคะ พูดแบบว่าเป็นกันเองมาก ทำให้เราไม่กลัวไม่เกรงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่างแรกพอไปเจอคุณหมอใช่ไหม คุณหมอเขาก็ให้แบบว่าเป็นกล่องแบบว่ามีกล่องแล้วข้างในจะเป็นผ้าถุงให้เราไปเปลี่ยนนะคะ เพื่อจะตรวจภายในนะคะ พอเราเปลี่ยนใส่ผ้าถุงมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม คุณหมอเขาก็ ลืมบอกไปจะมี ที่คุณหมอให้มาเนี่ยก็จะมีผ้าถุงแล้วก็มีที่ตรวจฉี่ เพราะว่าก่อนที่เราจะตรวจภายในเนี่ยเราต้องตรวจฉี่ด้วยนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็อ้อนเปลี่ยนอะไรมาเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ฉี่อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้คุณหมอไปตรวจนะคะ ว่าเราไม่ได้ตั้งครรภ์ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็จะทำการตรวจภายในนะคะ แต่การตรวจภายในเนี่ยอยากจะบอกว่าผู้หญิงเราอ่ะไม่ต้องอายนะไอ้เรื่องแบบนี้จริงๆอ่ะมันอาจจะเจ็บนิดนึงอ่ะ แล้วก็แบบว่า ในช่วงที่แบบว่าตรวจภายในอ่ะขึ้นขาหยั่งมันจะเป็นขาหยั่งใช่ป่ะ แล้วเหมือนแบบว่ามันจะมีไอ้ตัวแบบว่าเหมือนเป็ดอ่ะที่เป็นเหล็กอ่ะเสียบเข้าไปนะคะ เพื่อถ่างช่องคลอดของเราใช่ป่ะ เพื่อคุณหมอจะได้ตรวจได้สะดวกนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเจ็บนิดนึงแต่ว่า ก็แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณหมอเขาก็ตรวจอะไรของอ้อนเรียบร้อยละ แล้วหลังจากนั้นก็ไปตรวจอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ็กซเรย์นะคะ ไอเอ็กซเรย์เนี่ยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เพราะเขาจะมีแบบว่าเครื่องทำของเขาอะ อ้อนก็พูดไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคือเครื่องอะไรนะคะ แต่ว่าก็ไม่เจ็บเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ตรวจดูมดลูกตรวจอะไรปกตินะคะ อ้อนก็ปกติทุกอย่าง แต่คุณหมอเขาบอกว่าประมาณว่าอ้อนอ่ะอาจจะแบบว่า คล้ายๆว่าช่องคลอดอักเสบนะคะ คุณหมอเขาก็เลยให้ยา แก้อักเสบมาไม่ใช่ยาแก้อักเสบสิเป็นเหมือนยาฆ่าเชื้อนะคะฆ่าเชื้อมาให้ทานนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ คุณหมอเขาก็แนะนำดีมากนะคะ คือก่อนหน้านี้คืออ้อนอะทานยาคุมมาใช่ไหมด้วยที่เราอะ มีลูกมาอะไรอย่างเงี้ยอ้อนก็ใช้เป็นการทานยาคุมนะคะ แต่ว่าอ้อนมาหยุดทานประมาณ2เดือนนะคะ พอหยุดทานประมาณ2เดือนก็อยากจะไปทานอีกรอบก็เลยขอคำแนะนำจากคุณหมอนะคะคุณหมอเขาก็แนะนำยาคุมว่าตัวนี้ดีตัวนี้แบบว่าไม่ทำให้อ้วนไม่ทำให้บวมน้ำคือคุณหมอแนะนำดีมากนะคะ แล้วก็ คุณหมอก็แนะนำอีกว่าของอ้อนนะอย่างที่อ้อนไปตรวจภายในนะคะ มันยังมีเลือดออกใช่ไหมคุณหมอก็แนะนำว่าเราต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วย อ้อนก็เลยนัดคุณหมอ แต่ว่ารอให้แบบว่าเลือดมันหายก่อนนะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าจะตรวจมะเร็งปากมดลูกให้ได้ผลเนี่ยคือต้องรอให้เลือดเราหายก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ของอ้อนก็นัดเป็นประมาณ สิ้นเดือนนะคะ หรือไม่ก็ช่วงที่แบบว่าประจำเดือนหายแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะไปตรวจมะเร็งปากมดลูกอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็อยากจะฝากถึงทุกคนด้วยนะคะสำหรับผู้หญิงทุกคนเลยจริงๆการตรวจภายในเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรืออะไรเลยนะบอกว่าควรจะไปตรวจกันนะ และอย่างสำหรับคนที่มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะไปตรวจนะ เห็นเขาบอกว่าควรจะไปตรวจนะคะ ปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำหรับ การตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ จริงๆก็ที่โรงพยาบาลก็ไปตรวจได้นะ แต่สำหรับอ้อนเนี่ยอ้อนเลือกเป็นที่คลินิกนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายอาจจะถูกลงมาหน่อยนะคะ ก็ยังไงก็สำหรับผู้หญิงทุกคนนะคะ อ้อนก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่อยากจะไปตรวจภายในนะคะ เดี๋ยวอ้อนจะแปะลิงก์นะคะ แล้วก็บอกว่าคลินิกไหนนะคะ ที่อ้อนไปตรวจมานะคะ ก็ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้หญิงหลายๆคนนะที่แบบว่าเป็นเหมือนอ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย